ค่ะน้ำมนต์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้ำมนต์ค่ะโค้งสุดท้ายเนอกคลิปนี่มือเลขออกเลยค่ะท่านผู้ชมแบบด่วนค่ะน้ำมนต์ว่าฝันแล้วฝันมือใดคะ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเลยเนาะฝันแนวใดน้ำมนต์
แม่น ฝันว่าไปหมู่บ้านนี่ไปเลี้ยงปูตามาเนาะมายามมื้อแลงแล้วมานอนฝันเลย
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นมาเขียนเลขให้
โอ้
เพิ่นมาเขียนเลขให้เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
แม่น
อืม
เก้าห้าศูนย์มาเขียนให้แล้วเพิ่นก็บ่ปากแต่เพิ่นก็ยืนเพิ่นบ่เยอะอยู่ จักแม่นไผจักแม่นบ่ฮู้ว่าแม่นผู้ใด
อืม
จักบ่ฮู้ว่ามันผู้ใดว่าบาดนี้ อัน พ่อย่างออกมาแล้ว ย่างออกย่างออกย่างออกจากอันดอนเจ้าปู่แล้ว
ค่ะ
มีคนถามว่าน้ามึงได้เลขตัวใดโอ๊ยบ่ได้ดอกเลขนั้นอย่ามาถามใดมักถามใดอยากรู้คือบ่ไปหาเพิ่นเอง
ค่ะ
บอกเขาบอกว่าเขาเจ้าอะนะ
อืม
บัด ย่างไปย่างไป ผู้ใดก็ถามผู้ใดก็ถามหัวอยากรู้ก็ไปหาปู่เองโลดไปว่าจั่งซี้
โอ้
ตื่นเหลือหูเมื่อก่อน
ฝันซ้ำนี่ฝันสั้นๆเลย
ฝันส่ำนี้ฝันบ่ยากแม่น
เพิ่นมานี่เพิ่นมาในลักษณะเป็นผู้เฒ่าบ่
ผู้เฒ่า
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นผู้ชาย มาจักคน
มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
แม่น
มาฮอดก็มาเขียนให้เลยบ่หรือจั่งใด
มาฮอดมึงก็มาเขียนให้เลย
โอ้จ๊ะๆเลย
แม่น
เก้าห้าศูนย์
แม่นจ้ะ
ถ้าน้ำมนต์ซื้อน้ำมนต์ซื้อตัวใด
น้ำมนต์ซื้อเก้าห้าศูนย์นี่แหละ
มื้อ เก้าห้าศูนย์ตัดเอา
แม่นตัดขึ้นตัดลงเอา
ตัดกับหมุนในนี่เอา
แม่นจ้ะ
อืมค่ะ
เก้าศูนย์ห้าศูนย์
เก้าศูนย์ห้าศูนย์
เลขเก้าก็เลขหกตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม เด็กเก้ากับเด็กหกตัวเดียวกัน ให้กลับเอา
แม่น แม่นจ้ะ
อืม เมื่อวานนี้เขาเลี้ยงเจ้าปู่บ่ไหว้เจ้าปู่แม่นบ่
แม่น แม่นเมื่อวานเลี้ยงดอนปูตาน่ะ
โอ้
เลข
มีเลขธูปเลขหยังเขาจุดได้บ่
เลขธูปเพิ่นก็ได้อันสองสองสี่
เลขธูปนี่จุดได้สองสองสี่
แม่น
เบิ่งกันเบิดบ้านเลย
แม่นเมืองกันเบิดบาท
โอ้ ให้นำบ่สองสองสี่นี่
แต่แล้วแต่ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมอยากได้ก็เอาไปก็ได้สองสองสี่เลขถูกเพิ่น
เลขธูปเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
จุดอยู่อันตอนเพิ่นไหว้
แม่น
เจ้าปู่เนาะเขาเอิ้นว่าเจ้าปู่ค่ะ
แม่น แม่นจ้ะ
ปกปักรักษาหมู่บ้านแห่งนี้เนาะ
จ้ะ
ค่ะสองสองสี่แต่ว่าเน้นๆคือเลข เจ้าปู่มาเข้าฝันแล้วก็เขียนให้ น้ำมนต์ตรงๆเลยเมื่อคืนนี่ก็คือ
แม่นจ้ะ
เก้า ห้าศูนย์แม่นบ่
จ้ะอยากเออจ้ะ
เก้าห้าศูนย์อืมอันนี้บ่แม่นหยังค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิ ฮ้องบอกลูกเพิ่นเนาะค่ะ ลูกเพิ่นเล่นอยู่ข้างๆนี่ค่ะ เด็กน้อยเล่นอยู่ข้างๆนี่เนาะขออนุญาตเนาะค่ะ นี่ค่ะ
มันจะตีหัวกัน
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆ สวัสดีกล้องนะค่ะเด็กๆสวัสดีกล้อง
เซเว่นสวัสดีกล้องหน่อยลูก
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
จิมมี่สวัสดีครับเนี่ยแล้ว
สวัสดีหน่อยครับสวัสดีครับเด็กดี
สวัสดีครับเซเว่น สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
ครับโอ้ย
<laughs> บ่เป็นหยังค่ะเด็กน้อยเนาะค่ะน้ำมนต์เพิ่นก็นั่งอยู่นี่ละเถียงแข่เพิ่นนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม มองนี่มองมาเนาะ มาย่ามใดเลขเขาย่ามนั่นค่ะท่านผู้ชมมองนี่ค่ะมื้อนี้ก็ขอให้หมานขอให้มาขอให้ปังอีกเนาะ
จ้ะ
ค่ะน้ำมนต์มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่ค่ะบ่มีหยังดอกค่ะ
ค่ะขอบคุณน้ำมนต์ได้หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายของน้ำมนต์เนาะค่ะมาตามมือเลขออกเลยค่ะท่านผู้ชมน้ำมนต์ฝันเมื่อคืนนี่สดๆหอนๆเพิ่นว่าเมื่อวานนี่เนาะค่ะเพิ่นไหว้เจ้าปู่เพิ่นว่าค่ะไหว้เจ้าปู่สิ่งปกปักรักษาประจำหมู่บ้านเนาะค่ะพอไปไหว้แล้วปุ๊บ กลับมายามมื้อแลงเพิ่นว่ามาฝันเพิ่นว่าฝันว่าผีเจ้าปู่นำมาเพิ่นว่าเป็นผู้เฒ่าผู้ชายเนาะค่ะนำมามาเขียนเลขให้เลยบอกให้น้ำมนต์นี่ซื้อเอาเพิ่นว่าค่ะเก้าห้าศูนย์สามโตแขนแขนเลยเพิ่นว่าค่ะสามโตตรงๆเลยเนาะค่ะหลังจากนั้นก็มีแต่คนมาถามน้ำมนต์เนาะค่ะว่าน้ำมนต์นี่ได้เลขตัวไหนเพิ่นว่าในความฝันบอกนำแน่น้ำมนต์บอกว่าถ้าอยากฮู้ให้ไปถามเจ้าปู่เอาเองน้ำมนต์ว่าเนาะค่ะหลังจากนั้นก็ฮู้เมื่อเพิ่นว่าค่ะน้ำมนต์ได้ให้แนวทางมากก็คือเก้าห้าศูนย์เนาะค่ะเลขสามตัวเป็นเลขผีเจ้าปู่นำมาเขียนให้ กับมือเลยเพิ่นว่าค่ะก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำแน่เพิ่นว่าอย่าลืมว่าเก้ากับหกนี่ มันอาจจะกลับหัวก็ได้เนาะค่ะเพิ่นให้เป็นเก้าอาจจะกลับหัวเป็นหกก็ได้เพิ่นว่าค่ะน้ำมนต์เพิ่นก็บอกให้กันไว้เนาะค่ะแล้วก็เลขจุดธูปไหว้เจ้าปู่เนาะค่ะเมื่อวานนี้เพิ่นให้มาก็คือสองสองสี่เนาะค่ะ เป็นเลขสามตัวเนาะค่ะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ตัดกับหมุนนำเพิ่นว่าขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้ำมนต์สุขูสุคนค่ะเป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้ด้วยค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ